สวัสดีครับ ผมนาย thanon samhadthai นักศึกษาคณะวิศววิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธาครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ การศึกษาขั้นตอนการเทพื้นในโกดังเก็บสินค้านะครับ โดยวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาขั้นตอนการวางแผนแผนงานการก่อสร้างและซ่อมแซมครับ สอง เพื่อศึกษาและพัฒนาเทคนิคการควบคุมงานการก่อสร้างครับ สาม เพื่อเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและแก้ไขปัญหาในระหว่างการปฏิบัติงานครับ ขอบเขตการศึกษานะครับ ศึกษาการทำงานที่เกี่ยวข้องกับวิศวกร ในการก่อสร้างพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กในโกดังเก็บสินค้านะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ พื้นเป็นโครงสร้างพื้นฐานตามแนวราบของอาคารทำหน้าที่รองรับน้ำหนักบรรทุกที่เกิดขึ้นภายในอาคารได้แก่น้ำหนักบรรทุกจรและน้ำหนักบรรทุกคงที่ยิ่งภายในโกดังเก็บสินค้า นั้นจะมีการวางสินค้าเป็นจำนวนมากทำให้พื้นต้องรับน้ำหนักบรรทุกอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้นักศึกษาเกิดความสนใจในการก่อสร้างและซ่อมแซมพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กภายในโกดังสินค้าครับ ครับ นี่จะเป็นรูปของพื้นภายในโรงงานนะครับ เป็นโกดังเก็บสินค้าครับ ครับ ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ โดยเราจะทำการวางแนวและรื้อพื้นคอนกรีตเดิมครับ ดังภาพนะครับ โดยจะใช้รถแมคโครในการรื้อพื้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการปรับพื้นระดับพร้อมกับการรองทรายนะครับ โดยพื้นที่เราทำระดับแล้วจะต่ำกว่าระดับของพื้นคอนกรีตเดิมอยู่ที่ สิบห้า เซนนะครับ แล้วจากนั้นจึงทำการเจาะรูเพื่อเสียบเหล็กเดือยหรือเหล็กโดเวลนะครับ เพื่อเป็นไปตามแบบครับ ต่อไปนะครับ หลังจากเจาะเจาะเหล็กเอยเจาะเสียบเหล็กโดเวลแล้วนะครับ เราจะปูแผ่นพลาสติกในระหว่างรอยต่อของแผ่นคอนกรีตนะครับ และวางเหล็กตะแกรงลงดังภาพข้างบนนะครับ ครับ หลังจากเราทำการวางเหล็กตะแกรงและเข้าแบบเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็จะเป็นขั้นตอนการเทคอนกรีตนะครับ โดยเราจะเทคอนกรีตจากข้างข้างในและไล่สู่ออกมาสู่ข้างนอกนะครับ โดยระหว่างการเทนะครับ จะมีการใช้เครื่องจี้และเครื่องปาดหน้าดังภาพที่สองนะครับ ให้ทำให้พื้นค่อนข้างจะเสมอกัน หลังจากนั้น เมื่อพื้นเสมอกันดีแล้ว ปล่อยเวลาให้เซตตัวสักระยะเวลาหนึ่งตามสภาพอากาศนะครับ โดย เราจะ รู้ ใช้มือในการสัมผัส หน้าของคอนกรีตครับว่ามีความหมาดได้พอดีหรือยัง โดยที่เราจะเอานิ้วเราไปกดกับคอนกรีตโดย ประมาณว่า หน้าของคอนกรีตจะมีความที่ยัง ชื้นแต่สามารถที่จะ เดินได้แล้วครับ เราก็จะใช้ตัวคอปเตอร์ปั่นปูนนะครับ ดังภาพเพื่อปั่นเก็บหน้าปูนให้ขึ้นเงาและเรียบเสมอกันครับ หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งวัน หลังจากเราเก็บหน้าปูนเรา เราก็จะทำการกรีดร่องระหว่างแผ่นคอนกรีต ตามที่เราออกแบบไว้นะครับ เพื่อให้แผ่นคอนกรีต แยกกันเป็นแผ่นๆกันการ ชำรุดนะครับ และรอยต่อระหว่างแผ่นคอนกรีตที่เรากรีดร่องไว้เราจะหยอดยางแอดฟันนะครับแอดฟาลนะครับ เพื่อเป็น เพื่อเป็นสารที่ไม่ให้น้ำซึมลงไปถึงตัวเหล็กโดเวลหรือเหล็กตะแกรงข้างล่างนะครับ แล้วจากนั้นทำการบ่มนะครับ โดยเราจะทำการบ่มที่สามวันเพื่อให้มี strength ที่เพียงพอก่อนที่เราจะนำสินค้ามาวางนะครับ ครับ ผลการดำเนินงานนะครับ จากการดำเนินงานการก่อสร้าง นะครับ ก็จะมีตารางเวลา คร่าวๆดังตารางข้างล่างนะครับ โดยเราจะใช้เวลาการรื้อถอนประมาณสองวัน และการ เตรียมเหล็กลูกปูนและเหล็กเดือยอยู่ที่ประมาณสองวันครับ ดังตารางครับ โดยระหว่างที่การ โดยหัวข้อที่หนึ่งกับหัวข้อที่สองจะเห็นว่ามีสิมีเวลามีเวลาที่ซ้อนทับกัน เนื่องจาก เรามีคนที่เพียงพอเราเลยแบ่งคนออกไปทำ ในสองงานพร้อมๆกันได้ครับ อ่า ที่สามนะครับ การเตรียมพื้นพร้อมบดอัด ก็เราจะทำด้วยโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งวันครับ แล้วก็หนึ่งวันกว่าๆเอ้ยหนึ่งวันครับ แล้วก็มีการวาง ตะแกรงเหล็กปูแผ่นพลาสติก แล้วก็การเข้าแบบจะใช้เวลาหนึ่งวันครับ การเทคอนกรีตและการเก็บหน้าจะใช้เวลาหนึ่งเพียงหนึ่งวันครับ หลังจากนั้นการก็จะรอเซตตัวแล้วก็กรีดร่องตัดยางครับ ดังวันที่สิบสาม แล้วก็รอให้คอนกรีตเซตตัว ใช้เวลาอีกสองวันครับ โดยเราจะเริ่มนับตั้งแต่ วันที่เทคอนกรีต ไปจนถึง ไปอีกสามวันครับ ครับปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานนะครับ ที่ผมพบก็คือเกิดจาก ช่วงเวลาที่เริ่มก่อสร้างมีฝนฟ้าคะนองครับ มีฝนตกเป็นจำนวนมาก จึงเกิดความล่าช้า มัน ครับ ส่วนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ จะพยายามเร่งงานในช่วงที่ไม่เกิดสภาพ อากาศที่เกิดฝนตกครับ โดย จะพยายามทำให้ได้งานออกมาได้เร็วที่สุดครับ ครับสรุปโครงการสหกิจนะครับ นักศึกษา ได้ศึกษาเทคนิคเกี่ยวกับ ในการวางแผนและขั้นตอนการทำงานครับ สอง ได้เรียนรู้และ แก้ไขปัญหาที่หน้างานที่เกิดขึ้นครับ มีความเข้าใจที่มากยิ่งขึ้นด้วยครับ ครับครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ